ตัวนี้อย่างว่าขาวโบดใหญ่นี่ท้องจักเดือนท้องพอไดครับ
ท้องสามเดือนกับ ซี วาย หนึ่งสองสองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้บุญชูกะสิพาพี่น้องนี่มาอ่าเอามาเบิ่งงัวไปเลี้ยงนะครับเนาะจาก เอ ที Farm เด้อครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาให้พี่ให้น้องได้ชมนี่หลายเลยเด้อครับเด้อพร้อมกับงัวทองงัวแม่ลูกนะครับเนาะแล้วก็งัวสาวก็มีไห้นะครับแล้วก็มื้อนี้ที่เด็ดผมเดียวไปผู้ใดเห็นเฟรมใหญ่ๆนะครับผู้ใดมักอ่างัวขาวตัวใหญ่นะครับใส่น่าจะร้อยหกสิบได้บ่พี่น้องครับตัวบักใหญ่ขาวโบดพร้อมผู้ใดหาอยู่ มื้อนี้รับรองว่าเป็นที่เด็ดแน่นอนครับผม พิกัดของ เอ ที Farm นะครับอยู่บ้านหนองคูขาดตำบลหนองคูขาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเป็น อี พี ที่สิบเก้าแล้วเนาะครับเนาะสำหรับงัวคอกนี่ฟาร์มนี่ก็เป็นงัวที่อ่าเปิดแบ่งให้สำหรับพี่น้องเกษตรกรแบบสมราคานะครับตัวอ่าใหญ่ๆแต่ว่าราคาบ่หลายนะครับเนาะผู้อยากจะเอาไปต่ออยู่นี่เพิ่นก็มีส่วนลดให้นะครับเด้อเขามาเลือกเขามาชมเอานะครับเนาะผู้หางัวไปทำกำไรต่อกับอยู่นี่ไปได้เด้อครับพี่น้องอ่ะนี่ละบ่เสียเวลาครับพี่น้องครับก่อนอื่นผมก็ จะพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยทักทายกับอ่าทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับน้องอุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ เอทีฟาร์มค่ะ
มื้อนี้กับ อี พี ที่สิบเก้า
จ้าแมน
มีมาให้งัวทองจักตัวแม่ลูกจักคูครับ
งัวท้องหลายตัวอยู่ไอ้นับนับแล้วก็ลืมเด้
หลาย เอาเบิ้งเบิ้งที่ละเบอร์ไปได้ครับพี่น้องครับ
แมนแมนแต่มื้อนี้มียักษ์ใหญ่มาให้
และ เบิ้งพี่น้องงัวขาวผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ถือว่าที่เด็ดเลยนะครับเด้อพี่น้อง
ประมาณร้อยหกสิบได้ไอ้
ร้อยหกสิบน่าจะได้นะครับเดี๋ยวจังเบิ้งชัดๆกันเนาะเบอร์แรกเบอร์หนึ่งน้องอุ้ยจะเอาตัวไหนครับ
อ่าเบอร์แรกเบอร์หนึ่งเอากำผานี่นี่นี่เลี้ยวหาย
เอาเป็นงัวกำพร้าบ่มีแม่นะครับพี่น้องครับอ่างัวกำพร้างัวอ่างัวสาวหน่อยนะครับเป็นขาวโบดซ้ำนะครับตัวนี้อายุประมาณจักเดือนครับน้องอุ้ยครับ
ประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ
สี่ถึงห้าเดือนนะครับพี่น้องครับนี่ใส่เมาไห่งามๆเลยนะครับสี่ห้าเดือนส้นสูงน้องอุ้ยวัดให้เราอยู่เท่าไหร่ครับ
อ่าประมาณร้อยสิบเซนไหนแบงค์พันในวันเลย
ประมาณร้อยสิบนะครับพี่น้องครับเอานี่ราคาเบาๆตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แมน
อ่ะ
ตัวนี้เปิดไว้ไอ้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
หมื่นสามห้าร้อยอันนี้คือต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับแล้วก็ การส่งนี่ปกติอยู่นี่ส่งฟรีร้อยโลนะครับเนาะ
ร้อยโลค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
อ่าเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้เลยค่ะ
อ่ะการรับประกันเท่าไหร่ครับ
รับประกัน สิบสี่ วัน ประกันพร้อมประกันตำหนิมีใบรับประกันให้คือเก่าค่ะ
ส่งฟรีร้อยโลเนาะ
แม่น
อ่ะต่อรองได้อีกนะครับ
จ้ะ
ขันผู้ใดเอารถมาขนเอาเอารถมาใส่เอากับสิมีส่วนลดให้อีกนั่นเว้ยเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เออมารับหนาคอกจังสี่พี่น้อง
เอาเองลดได้หลายอ้าย
เออกันเอารถมาใส่เองรถได้หลายเอาไปขายต่อกันรถได้อีกพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้อหมื่นสามต่ออีกพี่น้องครับนี่งัวขาวโบดนะครับเนาะผู้ใดหาอยู่นะครับบางคนก็หางัวขาวให้เบิ้งแน่นะครับเนาะนี่แหละตัวนี้แหละเดี๋ยวที่ไล่ให้เบิ้งหูหูเด้อครับเด้อไว้ข่างให้เบิ้งนะครับเนาะนี่ นี่นะครับเด้องัวขาวน้อยนะครับเนาะพี่น้อง เออนี่เราสิเบิ้งอีกข่างหนึ่งนะครับเบิ้งชัดๆเลย เล็บแข้งขากับบ่มีปัญหาดอกครับอยากให้พี่น้องเบิ้งจากต้นจนจบนะครับเด้อรับรองว่ามีของดีให้พี่น้องได้เลือกได้ชมแน่นอนนะครับเนาะ เออนี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิเบิ้งอีกอ่าข่างนี่นะครับเนาะนี่ นี่นะครับหมื่นสามพี่น้องต่อเอา
เป็นงัวโบด
เดี๋ยวผมติเบิ้งข่างงัวให้นะครับเนาะเออทางทางผู้หลงเออนี่ นะครับเด้อนี่นะครับเนาะ มาเลือกมาชมเอานะครับ เออนี่เบิ้งอีกข่างหนึ่ง นะครับ อ่าเห็นชัดไปผมอยากให้เบิ้งเห็นชัดอยู่ที่พี่น้องเออนี่
ตำหนิประกันซุอย่างล่ะค่ะ
นะครับ อ่ะตอนนี้ประกันให้ทุกอย่างนะครับพี่น้องครับนี่ละหนึ่งหมื่นสามพัน ต่อรองเอาอีกครับพี่น้องครับ นี่ เอาเบอร์หนึ่ง
จ้ะ
เบอร์เบอร์ที่สองอุยเบอร์ใดครับ
เบอร์ที่สองก็เป็นชุดตั้งฟาร์มสามตัว ราคาบ่ถึงสี่หมื่นไอ้
ราคาพอถึงสี่หมื่นชุดตั้งฟาร์มสามโตวสันพี่น้องครับ
แม่น สามตัว เอามาเรียกไปก่อน
เออเอาไปก่อนลูกเออ นี่นะครับเด้อชุดตั้งฟาร์มเซียวโตไหนนะครับเนาะ
ไปก่อน ได้ล่ะ
ตั้งฟาร์มตั้งฟาร์มนะครับตัวแม่สุตัวแม่น้องเว้ย
แม่นจ้ะ
โอ้กระเทียมกับแม่แม่ลูกคู่ขาวครับงัวสาวตัวหนึ่งตัวแดง
กับงัวสาวสีแดง
แดงบัวตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่นะครับเนาะ แดงใหญ่เอาชุดนี้นะครับเด้อเป็นงัวสาวตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นงัวแม่ลูกคู่หนึ่งเอาเอางัวสาวก่อนนะเว้ยงัวสาวตัวนี้อายุเท่าไหร่ลูกจะไอ้ลูกพ่อไหนครับ
งัวแม่ลูก นี่ลูกมัน ตัวนี้ประมาณปีค่ะบ่บ่ฮู้จักพอ
ประมาณปีหนึ่งตัวนี้งามอยู่ด้วยครับเด้อแดงลึกดีอยู่สูงเท่าไหร่ครับ
จ้ะ ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ร้อยยี่สิบห้านะครับเนาะเป็นงัวแดงโบดนี่แหละอ่าชุดนี้เบอร์สองนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ประมาณอ่าปีหนึ่งนะครับเนาะ
จ้ะแม่น
แล้วก็มีแม่ขาวลูกขาวลูกตัวแม่พร้อมนะครับเด้อ
ลูกตัวเมียจ้ะ
ก็เป็นงัวดูกหมูนะครับผู้ใดหาอยู่นะครับ
ลูกประมาณเดือน
ลูกกับประมาณเดือนหนึ่งลูกตัวแม่นะครับชุดนี้แหละชุดนี้อุ้ยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
จ้ะ แต่ว่าลูก ชุดนี้เปิดสามหมื่นเก้าพันห้า
สามหมื่นเก้าพันห้านะครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
นี่แหละถือตัวละ
ได้งัวตัวเมียสามตัว
ตัวแม่สามตัวชุดตั้งฟาร์มเลยครับพี่น้องครับ นี่ในทั้งแดงทั้งขาวนะครับเนาะ อ่ะเบิ้งมุมนี่เหราบนชุดสิผ้าเบิ้งมุมสูงน้ำนะครับ
ตัวแดงมีติ่งนมนะจ้ะ
นี่ ตัวแดงมีติงนมนอกอ่าเนื้อจากนั่นตอนนี้พวกคาทุกคาถอนบ่มีเนาะ
แม่น ประกันให้ทุกอย่างให้นอกจากนั้น
ประกันให้ทุกอย่างแล้วก็เรื่องติงนมนี่บ่ถือว่าเป็นตำหนินะพี่น้องครับเออนี่เบิ้งมุมนี่แล้วก็สิผ้าเบิ้งอ่าตัวขาวๆนะครับเนาะหลังแตกๆเต็มๆนะครับนี่แหละหันใส่มาครับบัดนี้
อีกครั้งหนึ่ง
นี่สามหมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้องครับอันนี้ต่อได้อีกอยู่แม่นบ่ครับ
ต่อได้อีกอ้าย
ต่อได้อีกนะครับพี่น้องเอายกชุดนี้ไป
แม่น
หัวขาวอ่าที่ผมทายให้เบิกกับหุ้นแบบนี้ก็ให้ลูกน้ำสู่ตัวละพี่น้องครับนี่
บ่เลี้ยง
ลูกก็หนาๆดีเลยสำหรับงัวประมาณเดือนหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้ลูกพ่อใดบุญองอุ้ยตัวนี้
ประมาณเดือนจ้ะ บ่รู้จักพออ้าย
อันนี้ลูกอ่าบ่หูจักพอเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่นะครับเนาะชุดนี้สามสิบเก้าห้าร้อยอยากจะแยกเอาตั้งว่าอ่าเป็นแม่ลูกหรือเป็นไอ้งัวสาวก็ได้นะครับเด้อ
แม่นจังต้องโทรมาคุยกันค่ะ
จังโทรมาคุยกันได้นะครับเนาะ
แม่นแต่คันแยกก็สิแพงกันดีค่ะเพราะว่า
แยกกันสีต่อโตกันสีแพงอีกนะครับเนาะ
แม่นเพราะมันส่งสองเทื่อ
ครับผม เออนี่นะครับเปลี่ยนขึ้นหลายขึ้นเพราะว่าค่าส่งไปคนละหม่องสิไหมพี่น้องมันก็สิเสียค่ารถหลายขึ้นนะครับเนาะเอาชุดนี้นะครับ
จ้ะ
อ่ะคู่แม่ลูกคู่นี้ก็อีกงัวสาวตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง
งัวสาวตัวใหญ่จ้ะ
นี่ งัวสาวตัวใหญ่ แดงใหญ่ได้หรอครับผม อ่ะนี่นะครับเนาะ อ่ะเบอร์สองนะครับเบอร์ที่สามครับน้องอุ้ยบัดนี้
เบอร์ที่สาม
เบอร์ที่สาม
แป๊บนึงอะค่ะมันเก็บก่อน
นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเก็บงัวกันได้พี่น้องงัวยังเหลืออีกหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ คุณ นี่เด้อ
เบอร์ที่สามเป็นเอาเอาแม่ใหญ่เลย
แม่ขาวใหญ่เนาะ
จ้ะแม่น
นี่ผู้ใดก็มักใส่ร้อยหกสิบตัวใหญ่ค่ะอีหลีพี่น้องตัวจริงๆนี่นะครับเนาะ เออช่วงนี้ก็เกี่ยวเขาออกแล้วเดินเลี่ยงกับสิหลายครับพี่น้อง นี่มาเอามาเอาครับผม ตัวนี้ใหญ่ครับอันนี้ท้องพร้อมนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ท้องจะเข้าสามเดือนอ่ะสามเดือน
ฮะ อ่ะเบิ้งทายยังไปก่อนจะเข้าสามเดือนนะครับพี่น้องครับ
หลบก่อนลูก
หลบก่อนลูกเอาเออตัวแดงหลบก่อน
หลบก่อนหลบก่อน
เออเอา
อีนี่ซ้ำขามันหนึ่ง
ใส่นิดนึงครับเออให้เบิ้งชัดๆเอียงใส่ไม่นิดโอเค อ่ะตัวนี้ใหญ่ครับผู้จูงนี่ร้อยแปดสิบกว่าเด้อครับพี่น้องเบิ้ง ตัวนี้อย่างว่าขาวโบดใหญ่นี่ท้องจักเดือนท้องพอไดครับ
ท้องสามเดือนกับ ซี วาย หนึ่งสองสองค่ะ
ท้องสามเดือนซีไว้หนึ่งสองสองเด้อครับลูกที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณลูกลูกสองในท้องลูกสามในท้องประมาณนี้แหละค่ะ
ลูกสองหรือสามนี่แหละพี่น้องครับ
แม่น
อ่านี่เด้อประกันท้องให้นะตัวนี้เนาะ
ประกันท้องตัวท้องแล้วไอ้
ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีตำหนิค่ะ
บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับนี่ใส่ประมาณร้อยหกสิบได้เด้อครับตัวนี้ใหญ่ครับ
แม่น
อ่าตัวนี้น้องอุ้ยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดสี่หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับเออถือก็ราคาเนื้อครับผมงัวทองขาวใหญ่นี่
จ้ะ
สี่หมื่นห้าพันนึงนี่พี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งรายละเอียดชัดๆอีกที่หนึ่ง อันนี้ใหญ่ถูกส่วนนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่ อ่ะนี่เด้อแข้งขา เล็บงัวใหญ่นี่เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องครับเล็บบ่ฉีกบ่เงื้องเลยนะครับเนาะ หนังหนาหนา ขอบหูนี่บวจัดเต็มเลยเด้อครับ เอาผู้ใดมักงัวใหญ่กะตัวนี้แหละครับพี่น้องเออเครื่องดำเด้อครับพี่น้อง เครื่องดำนะครับเนาะเออ เครื่องดำนะครับเบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวใส่เพิ่นยางอีกข้างนึงบัดนี้เออเดินตรงหรือยังตีโค้งซ้ายไปครับบัดนี้เออเบื้องท้ายยางนะครับเดี๋ยวเบื้องอีกข้างนึงนี่ดูท่าเดินนะครับ เออซ้ายไปเลยบัดนี้เดี๋ยวซิไว้เบื้องอีกข้างนึงซื่อๆดอกพี่น้อง
ปีแต่ว่ามันใหญ่โพดเลย
นี่ มันใหญ่โพดนะครับสำหรับสี่หมื่นห้านี่เออกันผู้ใดยันงัวใหญ่กับเย้าตัวนี้เพียงเพราะว่ามันใหญ่คักเหลือเกินตัวนี้ อ่ะสี่หมื่นห้าตำหนิบ่มีนะน้องอุ้ยเนาะ
บ่มีจ้ะ
อ่ะตำหนิบ่มีอย่างนะครับพี่น้องเออเดี๋ยวนี้ครับวันนี้
เพิ่งแยกลูกไปได้ลูกลูกตัวผู้แต่ว่าลูกงามงามลูกแดงแป๊ดเลย
ลูก ลูกแดงแป๊ดเลยว่าสั่นพี่น้อง
แม่นลูกตัวผู้
เออโอเคครับนี่แหละ ซีโอเค อ่ะนี่ใหญ่ครับพี่น้องเอาอันนี้ผมถ่ายอยู่บ่ไก่เด้อครับพี่น้องครับนี่ยืนอยู่ไกลๆมันตัวใหญ่อยู่ เอานี่แหละผู้ใดมักงัวใหญ่บ่มีปัญหาตำหนิบ่มีครับ เออเอา ของแท้ใหญ่อีหลี อ่ะเดี๋ยวไปจอดไว้ครับบัดนี้ ใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องก็เทียบกับเบิ่งงัวหมู่ข้างหลังเอาครับพี่น้องครับ
ไปลูกไป ไปไปไปเลย
พุ่นเมืองตรงข้างหลัง
ข้างหลังซ้ำขามันนี่แหละ
นี่จะเป็นลูกมันเหมือนหรอบุนั่น นี่ เบิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับเบิ่ง อ่ะตัวต่อไปนะครับเนาะวัวยังเหลืออีกเยอะนะครับพี่น้อง
แม่ลูกไอ้
ค่อยๆเบิ่งไปนะครับเด้อ อ่ะตัวต่อไปจะเอา
แม่ลูกตัวผู้
แม่ลูกตัวผู้นะครับเนาะ
นี่ลูกมัน ลูกย่างเด็ดเลย
โอ้ยลูกบักงามเลยพี่น้องอันนั้นพอพันธุ์ไหนด้วยตัวนั้น
ลูกย่างเด็ดเลย
ลูกย่างเด็ดนะครับพี่น้องครับย่างถึกมันเถอะ แม่กับสีแดงเข้มแดงบดจัดนะครับเนาะ
แม่ก็ใหญ่ค่ะ
แม่ใหญ่นะครับพี่น้อง
ลูกหัวก็ได้สิบเจ็ดมือ
เด้อ สิบเจ็ดมือลูกพ่อใดบุญอุ้ยนี่
ลูก ซี วาย หนึ่งหกศูนย์มีใบมีหลอดครบค่ะ
ซีวาย หนึ่งหกศูนย์ The King เอาสำหรับผู้ใดที่มองหาพอพันธุ์อยู่ลูก ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ ออกมาจังสี่นะครับเนาะนี่ตัวผู้นะครับพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่จังถึกเลยตัวนี้สิบเจ็ดมือเกิดจากแม่ แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าให้ลูกมาจากโตแล้วครับนี่
นี่ลูกตัวที่สองมั้ง
อันนี้น่าจะลูกตัวที่สองแล้วครับพี่น้องครับแม่มันใหญ่ลึกหนาดีนะครับก็เลยให้ลูกอ่าหนาลึกนะครับเนาะ เออ นี่นะครับคู่นี้อุ้ยเปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันห้า
นี่สามหมื่นเก้าพันหานะครับพี่น้องครับ สามหมื่นเก้าพันหานะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ที่เสื้อว่าพี่น้องครับตัวคันมันเป็นงวทองนี่ขายสี่หมื่นเก้าผลนี่ตัวนี้
คันแม่นแต่แม่มันท้องสี่หมื่นกว่า
เมียน ถ้าแม่นมันทองนี่สี่หมื่นเก้าพี่น้องครับมันออกมาตัวผู้ซื่อๆนี่
ตั้งแต่เนื้อก็สมสามหมื่นกว่าแล้ว
งามนะครับแม่มันบักงามพี่น้องซ้ำพ่อให้ลูกงามแหละครับผม
แม่ลูกงามทุกตัว
เออนี่นะครับเด้อเราสิเบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะเดินลูกเดิน นอกตั้งหลังเปียๆเลยครับพี่น้องลูกเพิ่น นี่เบิ้งถ่ายยากบ่มีปัญหานะครับพี่น้อง ถ่ายใหญ่ๆพร้อมเดี๋ยวจะเบิ้งข้างซ้ายของแม่เพิ่นนะครับเนาะ เออลูกน่าเห็นชัด
อันอันนี้ก็น้ำกินนมเขาแม่เจ้าของนั่นนี่ก็ได้
อีแม่ขาวนี่กินนมได้สู่แม่นะครับเนาะเออ
อยู่โดนไรล่ะ
หนีแม่หนีแม่เขาที่ว่าลูกไอ้ตัวนี้เออ
ไปไป
นี่นะครับเด้อนี่นะครับแม่เพิ่นแม่ใหญ่เด้อครับพี่น้องของตัวผู้เมื่อกี้นี่เบิ้งมุมนี่ชัดๆนะครับเนาะ เห็นความสมส่วนนะครับ เออนี่แหละลูกเพิ่นถึงกี่ดี
อุ้ยมึน
เออ โอ้หุ่นนี่ใส่รถถังนะครับใหญ่ขึ้นพี่น้องตัวนี้ผู้ใดหาพอพันธุ์อนาคตตัวนี้ได้แหละ เอาตัวนี้ไปเป็นพอพันธุ์เอาตัวนี้เป็นแม่บล็อกนะครับเนาะ นี่ สามหมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้องขาใหญ่ครับ นะครับนี่ นี่มึงหุ่นพี่น้องครับถือคากิลี
แต่แม่นก็คุมเลย
เมียนอยู่ สำหรับสามหมื่นเก้านี่พี่น้องครับ
ใหญ่ค่ะ
เออเอา เดี๋ยวผมมีปัญหานะครับเด้อพี่น้องอ่ะ
มีปัญหาติ่งนมกับบ่มี
นี่นะครับนะ
นมสวย
อ่ะติ่งก็ไม่มี เออเอาไปจอดได้ครับบัดนี้ นี่เบอร์นี้น่าจะผ่านไปแล้วนะครับเนาะ ไปลูกไปเลยมันถ่าลูกมัน ตัวขาวเนี่ยมากินนมเขา
ไปไปไปจอดลูกไป
เออไปลูกไป มาพี่น้อง
ไปยังเร็ว
เมียมันบอกใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เบื้องขนาดออกมาแล้วยังท่านได้ยุบอยู่
ไปไป
นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบื้องค้นหางนะครับเนาะ
ยังยังยังเร็ว
หางใหญ่ๆนี่แหละครับผมเออ ตัวใหญ่นะครับเนาะ คุณมาเลือกเอารถพี่น้องครับของ เอ ที ฟาร์มน้องวีเพิ่นบอกง่ายอยู่ดอกครับผม นี่มาเอาได้นะครับเบอร์ต่อไปจะเอาเบอร์ไหนนะครับเด้อ
แม่ท้องไงแม่แดงท้อง
เป็นงัวทองนะครับอยู่ข้างหลังหลังผมนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นเอาออกมากันเนาะ นี่เด้อ เขากับพิจารณาเอาครับพี่น้องครับเบิ้งหลายๆคลิปใส่กันกับข้อคลิปของน้องอุ้ยนี่พี่น้องครับ อันไหนเป็นตะเอาเขาพอใจมองได้เอามองหันนะครับเนาะ สงสัยยังตรงใดให้พี่น้องถามเจ้าของฟาร์มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวอ่าโบดนะครับเนาะเออ อ่านี่นะครับหมุนซ้ายไปนิดนึงเออโอเค
นี่นิดนึง โอเคพอละ
นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นงัวทองกับตันๆคือกันใส่กันร้อยสี่สิบได้ดอกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวได้พี่น้องครับ
เอาปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
โอเคนะครับเออโอเค
ว่าผึ่งม้ามือเศร้า
องค์หนึ่งว่ามาเมื่อเช้าตัวนี้กับตันดีคือกันนะครับเด้อ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ท้องพ่อใดจักเดือนหรอครับ
ตัวนี้ท้องโค้มโตสี่เดือน
โคมโตสี่เดือน
จ้ะ
อ่าลูกที่ใดครับน้องอุ้ย
ลูกตัวที่สองในท้องไง
ลูกตัวที่สองในท้องอ่าตัวนี้น้องอุ้ยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสามหมื่นห้าจ้ะ
ตัวนี้สามหมื่นหาได้ใส่หนาตันเลยเด้อพี่น้องครับใส่ร้อยสี่สิบได้เด้อครับเด้อตัวนี้หูสั่น แดงลึกคือกันครับกับตัวเมื่อกี้ล่ะพี่น้องครับนี่ลูกทรงลูกจังไดง้อลักษณะนี้พี่น้องกับพิจารณาเปรียบเทียบไปน้ำนะครับนมบ่ติงเรียบกับบ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ อ่าเป็นงัวเครื่องบดเด้อครับพี่น้องเด้อ งัวเครื่องดำนะครับ เราจะให้เบื้องแนวหลังแผ่นหลังพี่น้องเบื้องเอานะครับตัวนี้ หูสั้นๆนี่ อ่ะหลายๆคนอาจจะเบื้องช่วงไล่นะครับเนาะ เป็นจังไงเบื้องเอาเด้อครับเด้อ นี่แหละครับมันชูไทยชัดบ่พี่น้องชัดบ่ชัดก็บอกได้นะครับอยากให้ไทยมุมจังไดนะครับเนาะ เบื้องมุมนี่นี่ จะเน้นมุมนี่แหละให้พี่น้องเบื้องความสมส่วนเอาใส่กันร้อยสี่สิบนะครับ
ตัวดีนะเล็กดีอยู่
ตัวนี้หนาลึกเด้อครับพี่น้องครับเบื้องเบื้องแผ่นหลังเบื้องความลึกนะครับเนาะ นี่ อ่ะสามหมื่นห้าทั้งไงพี่น้องครับ เออ เอาไปขายต่อกระเทกับได้อยู่ตัวสามสี่พันนี่ไหมไป เดินครับไปนี่ หมุนสายไปเดี๋ยวเบื้องทายยางบ่มีปัญหานะครับพี่น้องนี่เครื่องดำสนิทนี่เบื้องขางนี่กับบ่มีปานบ่มีดังนะครับเอาเอาไปจอดเลยครับไปนี่ นี่เด้ออ่ะไปลูกไป นี่ เดี๋ยวจะพาเบื้องเบอร์ต่อไปเด้อครับพี่น้อง ไปลูกไป
ไปไปลาไป
เออ
ท่านได้เปลี่ยนหอดเขาให้แต่ว่าเปลี่ยนให้สุโตเด้อเขา
ไปลูกไป อันนี้มาเขาสิเปลี่ยนให้อยู่เด้อครับพี่น้อง เบื้อง เบื้องพี่น้องเบื้องมุมนี่คือคือปลาขอนพี่น้องนี่ไหม เอ้ ตัวนั้นใหญ่ดีพี่น้องตัวขาวนะเบื้องตัวจริงเอานะครับ นี่ อ่ะ อ่ะเบื้องตามหมายเลขเอาเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังเบื้องตัวต่อไปเบอร์ต่อไปนะครับเนาะ
ต่อไปสาวท้องแรก
ต่อไปสาวทองแรกวสันพี่น้องครับ
ตัวนั้นนะ
ทางนี้นะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวจะให้เพิ่น เอาออกมาให้เบื้องผู้ใดมักหนาหนกๆนะครับเนาะเออจะติดกระทบมาจักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ หนาหนกๆงอสาวทองแรกอะใส่สี่สิบกว่าๆแล้วเด้อครับเพียงสี่สิบบวกๆนะครับเนาะตัวนี้ อ่ะเบื้องไปที่ละตัว นี่แม่ที่ว่าสามหมื่นเก้านี่พี่น้องครับคู่ไอ้คู่นี้ อ่ะ ต่อไปจะพาดูตัวนี้นะครับเนาะ เออ อ่ะตัวนี้
อันนี้อัน
ท้องจักเดือนครับน้องกุ้ย
ตัวนี้ท้องสามสี่เดือนค่ะ
ท้องสามสี่เดือนนะครับเด้อ สูงร้อยสี่สิบกว่าลูกแรกท้องแรกเด้อครับพี่น้องครับ อ่านี่ตัวนี้นะครับเนาะ เออ อ่ะตัวนี้นะครับ เออตัวอุ้ยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามจ้ะ
สามหมื่นสามนะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งทายยางครับผมเออดูท่าเดินนะครับเนาะตีซ้ายไปครับผมมานี่อ่ะเดินไปลูก
ไปลูกไป
อ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
นี่นะครับเด้อเออนี่สามหมื่นสามตรงนี้พี่น้องครับตัวนี้
สาวท้องแรกอ่ะ
โอเคอ่ะสาวทองแรกอ่ะสามหมื่นสามในงัวทองแรกตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมกะมันสิสูงใหญ่ไปได้อีกหลายเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้กะร้อยห้าสิบมีแท้ๆตัวนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับผมอ่ะมาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับเออดูมุมนี้นะครับ อ่ะ สามหมื่นสามเดี๋ยวจะพาเบื้องหน้าชัดๆพี่น้องมาเลยเห็นไปเออนี่ หน้านกโนกนี่แหละครับผมดังดำๆนี่แหละครับ อ่ะ เล็บเบื้องแข้งขาเด้อครับเด้อ อ่ะ สมบูรณ์จริงตำหนิบ่มีนะน้องอุ้ยเนาะ
ตอนนี้บ่มีจ้ะ
ตำหนิบ่มีเพิ่งแผ่นหลังพี่น้องครับเออเบื้องท้ายยางอ่ะเบื้องอีกทีนึงครับผมอีกนิดนึง เออนี่หน้าตาไผ่ท่านเห็นชัดนะครับเนาะ เออ
ไปลูกไปยัง
อ่ะเดินเดินลูกเดิน อ่ะ นี่เออโอเคเบื้องข้างนี้ครับอ่ะเอาไปจอดเลยครับบัดนี้ อ่ะตัวจริงๆกับตัวใหญ่อยู่ดอกพี่น้องครับมาเอาเลย นะครับสามหมื่นสามครับพี่น้องครับนี่ สามหมื่นถ่วนเอาไปส่งรถนี่ขอนแก่นยุทธาพานี่เอาเลย นี่ นะครับเอาไป
ต่อไปเป็นแม่ลูก
ต่อไปเป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับ
แม่ลูกตัวเมีย
แม่ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ อ่ะ ไปจังเบิ่งยาวๆกันไปเด้อครับพี่น้อง เออ นี่นะครับ เอามาหางัวไปเลี้ยงพี่น้องครับ นี่ เอาน้องอุ้ยเกี่ยวเขาแล้วไหมครับ
เรียบร้อยขึ้นแล้วเรียบร้อยได้
เรียบร้อยเบิดแล้ว
แม่น
เออผู้ใดผู้ใดได้ท่านสั่งเอาได้พี่น้องเพิ่นเผาท่านขายพร้อมอยู่นี่คุณ
เขาบ่ทันดอกไง
เผาบ่ทันนะครับเนาะ เออเอาต่อไปก็สิเป็นแม่ลูก ตัวแม่ลูกมันตัวใดครับ
เมีย ลูกมันโตตอนหนามันไหน
โอ้นี่นะครับเด้อ
แม่น
นี่นะครับเด้อ
แม่ลูกสองหมื่นกว่า
อันนี้บ่ถึงสามหมื่นพี่น้องครับลูกนี่เด้อตัวลูกเพิ่น
แม่นจ้ะลูกแดงลูกงามพร้อม
ลูกตัวแดงงามอยู่แดงบดนะครับเนาะ เออนี่
ลูกสาวสวยๆพี่โย
อ่ะนี่เด้อครับเด้อ อ่ะ
เอาพี่เอาพี่
อ่ะนี่เดี๋ยวให้เพิ่นอวยงัวให้จะชัดกันนะครับโอเค
ไล่ลูกมันมา
แมวโอเคเราเดี๋ยวให้น้องอวยไล่ลูกมาให้ครับ เออแม่ก็ใส่เกือบเกือบร้อยสี่สิบเด้อครับพี่น้อง
แม่ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดประมาณเนี้ย
เออร้อยสามสิบร้อยสามสิบแปดนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
อ่ะอันนี้ลูกตัวแม่ลูกจะเดือนเหรอครับ
ลูกประมาณห้าหกเดือน
ประมาณห้าหกเดือนนะครับพี่น้องเป็นอ่าแดงบดนะครับเนาะนี่ ลูกลูกแรกกันบ่นี่
ลูกแรกจ้ะ
งวลูกแรกแม่ทับไปครับ
ยังจ้ะ
ยังนะครับพี่น้องครับอาอย่าเฝ้ากิน
ยังขาดความสมบูรณ์อยู่ไอ้
นี่นะครับเด้ออย่าเฝ้ากินลูกเออเฮ็ดงานก่อน
ว่าได้ฉีดยา
อ่ะคู่นี่เปิดที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าจ้ะ
ตัวนี่สองหมื่นเก้าพันห้าลูกมันตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่สองหมื่นเก้าพันห้านะครับเนาะ
ตกตัวละหมื่นสี่กว่าๆจ้ะ
ตกตัวละหมื่นสี่ก็กลัวนี่
ต่อได้อีกได้นี่
เออเอามันเดินออกจากกันก็จะเฝ้ากินลูกเออต่อได้อีกนะครับ เออนี่เบิ้งชัดๆนะครับเนาะนี่มันตัวใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องเด้อ สองหมื่นเก้าพันห้านะครับ
จุงมันยางจังบ่กิน
เออเด้อเอามันยางไปเลยแม่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะเบิ้งลูก
เดี๋ยวมันยางก็ยังบ่กิน
ฮะ
ตะกี้มันบ่กิน
คู่ใหญ่อยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเดินไปเลยแม่เดินเลย
ไปยางไป
แม่เดินเลย เออวนไปเลยแม่วนออกจากกันกันเออนี่
เออนี่ดูมัน
อันนี้คือพยายามที่เห็นหน้าลูกเพิ่นซื้อเด้อครับพี่น้องครับนี่ เออนี่ตัวใหญ่อยู่บ่นี่พาเบิ้งยกขึ้นจะเฝ้ากินเฮ็ดงานก่อนจังเหล่นใส่เก่งไปอึ๊บนี่ ตัวนี้นะครับเนาะนี่แหละสองหมื่นเก้าพันห้าพี่น้องจะได้ลูกตัวนี้ อ่ะนี่นะครับกับแม่ตัวเมื่อกี้นี่แหละครับ เอา นี่แหละเงินมาถึงสามหมื่นพี่น้องใครก็สิซื้อเลขคุณตัวเออ ออกทิปซี่พากันถือบ่บู อึ๊บนี่ นะครับ เอาตำนี้บ่มีนะน้องวิเนาะ
เขามีตำหนิค่ะ
เบิ้งชัดๆเด้อครับพี่น้องครับเอาคู่นี้ ต่อไปครับผม
ต่อไปคู่สุดท้าย คู่นั้นคุณมาจำบ้างหันเนี่ย
โอ้คู่นี่มัดจำหน่อยเด้อครับอันยังที่โตใหญ่ๆนี่มัดจำนี่ไปเท่าไหร่น้องวิ
คู่นี้ขายไปหกสิบสามหัวทอง
หัวทองทั้งสองตัวถึงตัวละสามหมื่นก็บาทนิดๆนะครับ
ไปไปลูกไป
เออเดี๋ยวคู่สุดท้ายดิคู่นี้มีที่เด็ดนะครับแล้วสิเป็นนางเอกที่ตะลุนหน่อยดินี่เออ
<laughs> สามารถลอยคลิป
อันนี้สาวร้อยร้อยคลิปนะครับเด้อ
ถ้าจะมันใหญ่ค่ากล่องอยู่นี่แหละ
จริงๆเดี๋ยวว่ามันพอเอาอยู่ที่พี่น้องครับแล้วก็โตใหญ่แล้วก็ลูกแดงงามพร้อมเนาะ
เจ้าของไปอยู่ไสบู
บดเออเจ้าของอยู่ไสพี่น้องครับ เอา นี่นะครับเด้อเดี๋ยวจังเมืองชัดๆวัดหัวตัวละสามหกหมื่นสามพี่น้องครับ
ไป
ผู้ใดก็ได้ไปงามถือเอาไปขายต่อติเฮ้ยไปเลี้ยง
<laughs> ไปยังเพื่อนเอาไปเลี้ยงด้วย
เอาไปเลี้ยงเนาะนี่มันเลือกเอาพี่น้องผู้ใดมาไว้ได้ก่อนนะครับมัดจำก้อนก็เสียได้เปรียบเอาคู่สุดท้ายสาวน้อยร้อยคลิปมันนี่สิลดราคา
ไม่ลอยคลิป
อ่ากระนำให้เลยพี่น้องครับนี่แม่แม่ก็ยังสดๆอยู่ด้วยพี่น้องครับเป็นโบดพร้อมนะครับเนาะ
มื้อนี้เดี๋ยวเอาราคามารับเองหนาของเลยน่ะ
เออเอาแบบราคารับเองหนาขอกรถมาใส่เอา
ขี่คาเลี้ยงแล้วสองเดือนแล้วอยู่นี่
เออเอา
ไปหาเมีย
เปลี่ยนคอกเปลี่ยนคอกลูกเปลี่ยนคอกเด้อ ลูกเป็นลูกแดงโบดนะครับพี่น้องครับโอเคตัวนี้ลูกจะเดือนเลยน้องวิ
ไปหาเมีย หาเมีย ลูกหกเดือนค่ะ
หกเดือนนี่เป็นแดงโบดลูกพอได้ครับ
บ่มีใบให้
เออบ่มีใบนะครับเนาะกะที่ร้อยยี่สิบหาได้บ่ลูกส้นสูง
ประมาณร้อยยี่สิบประมาณนี้แหละ
ร้อยยี่สิบนะครับเนาะเออเดินหน้าครับแม่เดินหน้าเลยเออแม่เดินหน้าอ่ะนี่ครูนี่ แม่สูงเท่าไหร่น้องวิ
ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดเด้อครับเด้อนี่เด้อครับพี่น้องลูกตัวแม่เด้อครับ นี่เอาเบิ้งชัดๆนะครับเนาะเบิ้งลูกนี่ อันนี้อาจจะเป็นราคารับเองหนาของนะครับ
จ้ะ
เออ ง้อหมานนี่ครับไปยุคของใดตัวอื่นขายดีเบิดสุดตูนะครับเนาะนี่เอาไปโหลด อ่ะเราจะพาเบิ้งนะครับ เออ นี่เด้อคู่นี้น้องเว้ยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิด เอาราคาขายสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย
ครับ สองหมื่นเก้าเจ็ดร้อยนะครับพี่น้องสองหมื่นเก้าเจ็ดร้อยคู่นี่แหละครับผมลูกตัวแม่บ่มีตำหนินะครับเนาะอ่ะไปต่อได้นะครับพี่น้องสองหมื่นเก้าเจ็ดร้อย อ่ะเดี๋ยวสิพาเบื้องหน้าแม่เพิ่นอันนี้เป็นง้อโบททั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อ อ่ะนี่แหละครับผม สูงร้อยสามสิบเจ็ดลูกบัวปานบัวด่างนะครับพี่น้อง เอา นี่ เอา เอาเขาจอดแล้วครับวันนี้หมดแล้วพี่น้องครับวันนี้
โอเคค่ะ
โทรไว้ได้ก่อนนะเบิ้งถ่ายยางเก่าขาจักหน่อย นี่แม่สองหมื่นเก้าเจ็ดร้อยนะครับเบิ้งเอา
ค่ารถออกเองค่ะ
ค่ารถออกเอง
มีรถส่งด้วยค่ารถออกเอง
เออ นี่มื้อนี้นังอุ้ยกับมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
จ้ะแม่น
สำหรับ อี พี ที่สิบเก้าก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ